ชายสิทธิ์สุวรรณโชติพร้อมแล้วรับชมณบัดนี้ครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางวิไลวรรณคำมั่นข้าราชการบำนาญขอนำพาทุกท่านชมการแสดง สืบสานงานประเพณีลอยกระทงของอำเภอนิคมคำสร้อยค่ะ นิคมคำสร้อยเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตร ล้อมรอบด้วยภูเขาห้าลูกทำให้น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา จนได้สมญาว่ากุ้ยหลินเมืองไทย มีแห่งเดียวในจังหวัดมุกดาหารค่ะ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง ชาวนิคมทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง นี่คือบรรยากาศงานลอยกระทงครั้งแรกของพี่น้องชาวอำเภอนิคมคำสร้อยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นับเป็นงานประเพณีที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ สืบเนื่องกันมายาวนานถึงปัจจุบันกว่าสี่ทศวรรษแล้ว ปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่ค่ะ มีชุมนุมชุมชนส่งกระทงและขบวนแห่เข้าประกวด ร่วมทั้งหมด ยี่สิบ ขบวนนะคะ และก็จัดงาน สาม วันสองคืนเลยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดี ก็คือการที่มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ผู้นำชุมชน ผู้นำองค์กร กลุ่มสตรี เด็ก และเยาวชน รวมทั้งพี่น้องชาวอำเภอนิคมคำสร้อย สี่หมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด คน จาก เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบเก้า หมู่บ้านค่ะ อีกทั้งยังมีนายชายสิทธิ์สุวรรณโชติ นายอำเภอนิคมคำสร้อย ที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนด้วยดีมาตลอด ผนวกกับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเทศบาลตำบลนิคมคำสร้อยด้วยดีมาตลอด ผลจากการที่เรามี input ที่ดี มี process ที่ดี ย่อมได้ output ที่ดีตามมาด้วยค่ะ แต่ที่น่าภาคภูมิใจกว่านั้นก็คือ เราได้ outcome ซึ่งเป็นผลสำเร็จจากเวทีการประกวดงานลอยกระทงก็คือ นิคมคำสร้อยมีศิลปินมือพิณระดับประเทศสองคน คือเด็กชายธนโชติหนองแคน อายุ สิบเอ็ด ปี โรงเรียนบ้านคำสร้อย และนายมนูนกิจบรรเทา อายุ สิบเจ็ด ปี ขณะนี้ก็เป็นมือพิณในคณะกลองยาว จากโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ และทำปีซ้อนในระดับประเทศ และเป็นตัวแทนของจังหวัดมุกดาหารด้วยค่ะ ส่วนในด้านเศรษฐกิจได้รับการกระตุ้นอย่างรายได้อย่างดี จากร้านเช่าชุดนางรำ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้า กลุ่มทอผ้าพื้นเมือง รวมทั้งพ่อค้าแม่ขาย ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า งานลอยกระทงนิคมคำสร้อย สนุกจริงๆจัดทุกปีนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดงานประเพณีลอยกระทงของอำเภอนิคมคำสร้อย คือการขอขมาและบูชาบุญคุณของแหล่งน้ำก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็ก ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ทำให้พี่น้องนิคมคำสร้อยได้ใช้ประโยชน์ เลี้ยงดูลูกหลาน มาจนทุกวันนี้อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ การแสดงในวันนี้จึงเป็นการจำลองรูปแบบขบวนแห่กระทงหนึ่งในยี่สิบขบวนของปีนี้ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจริงๆนะคะ ขอบคุณท่านผอ.อัศดาอันเลยใจที่อนุเคราะห์คณะกลองยาว และน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ขอบคุณแม่ๆขบวนนางรำจากโรงเรียนศาสตร์ผู้สูงวัย เทศบาลตำบลนิคมคำสร้อย และขอบคุณนางรำสตรีจากตำบลกกแดง ตำบลโชคชัย และตำบลนากอก ซึ่งนำทีมโดยท่านอาจารย์จิตรวรรณยืนยง ประธานสตรีอำเภอนิคมคำสร้อยค่ะ สำหรับบทเพลงประกอบการแสดงมีสองบทเพลงนะคะ คือหนึ่งเพลงมนต์เสน่ห์อำเภอนิคมคำสร้อย คำร้องและทำนองโดย อาจารย์วีรพลสุขคำพา หรือรู้จักกันดีคืออาจารย์โอเล่โปงซาวสตูดิโอนั่นเอง เป็นเพลงที่มีทำนองเชื่องช้า มีท่ารำที่อ่อนช้อยสวยงาม ตามเนื้อหาของบทเพลง เพลงที่สอง อดีตรักริมโขง เป็นเพลงทำนองจังหวัดหมอลำ